สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA ออนไลน์สามนะครับ วันนี้ผม FIFA ออนไลน์สาม by Mutis จะมารีวิวนักเตะที่น่าจับตามองของปี สองพันสิบสี่ นะครับ โดยคนที่ผมจะมารีวิวก็คือ อเล็กซ์ ไมเยอร์ เขาเกิดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ เล่นอยู่ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เล่นกับทีมแฟรงก์เฟิร์ต ตอนนี้ เขาเป็นกองหน้านะครับ ซึ่งปี สองพันสิบสี่-สองพันสิบห้า เนี่ย เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุด ยิงยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบหก เกมนะครับ ถือว่าโหดเลยทีเดียว โดยปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เนี่ย เรียลไทม์เนี่ย ตอนนี้ ลงเล่น สิบสี่ นัด ยิงไปทั้งหมด สิบ ประตูนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว เราลองมาดู stat ของนักเตะคนนี้ดูมั่งนะครับ ตอนนี้ right boost เขาอยู่ที่บวกห้านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขายิงไปทั้งหมด สาม ประตูนะครับ ก็คือยิงแฮตทริกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับว่าเขายิงแฮตทริกจริงๆ แล้วก็ลองมาดู stat ของเขากันนะครับ อา stat ผมขอไปที่บวกห้าเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบวกหนึ่งเนี่ยยัง ราคาอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถซื้อได้ แต่ที่ผมแนะนำก็คือบวกห้าขึ้นไปนะครับ นะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ stat ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ speed ต้น แปดสิบเจ็ด ความเร็ว แปดสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด ควบคุมบอลถือว่าทำได้ดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ส่งสั้น เก้าสิบห้า จบสกอร์ หนึ่งร้อยสาม พลังการยิง หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ถือว่ายิงยิงแรงนะครับ โหม่งบอล หนึ่งร้อยสี่ ยิงไกล หนึ่งร้อยสอง วอลเล่ หนึ่งร้อยสาม ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสาม ก็ถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีนะครับ ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ไม่ได้แย่นะครับ ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสาม เป็นคนที่ปั่นโค้งได้ดีคนหนึ่ง ครับ อันอื่นก็ พอถูพอไถได้ครับ ต่อมาเรามาดู ที่ ลักษณะเด่นทักษะของเขาก่อนละกัน Finish Shot ก็คือเพิ่มความเฉียบคมในการยิงลูกเทคนิคนะครับ ก็คือลูกเลี่ยหรือลูกปั่นโค้งเนี่ยเขาจะทำได้ดี ส่วน ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบมีความเฉียบขาดในการจบสกอร์ มีความแข็งแกร่ง ยิงไกลได้ดี มีความแข็งแกร่งในการเล่นลูกอากาศกลางอากาศ ชิงจังหวะกับกองหลังเก่ง หาช่องเข้าทำประตูได้ดี นี่ก็คือลักษณะเด่นของเขา ซึ่งลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตเลยนะครับ เขาส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก น้ำหนัก เก้าสิบหก ถือว่าเป็นคนที่ ตัวใหญ่มากนะครับ สำหรับ นักเตะฟุตบอลเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่จริง เบียดไม่เข้า อ่ะ ต่อมาผมจะให้ดูตอนที่ผมไปเล่นจริงนะครับ โดยใช้นักเตะคนนี้แหละครับ ก็คือไมเยอร์เนี่ยครับ บวกห้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหน
ที่สองเขายิงประตูได้ง่ายมาก
เนี่ยครับ แดเนียลเมสส่งมาหลุดแล้วครับ ยิงซัดเต็มข้อ
แมนยูกำลังโดนนำอยู่ครับยำครับนี่เป็นจังหวะที่เหมาะเจาะสำหรับเขาครับ
ส่วนใหญ่เขาชอบยิงแบบซัดเต็มข้อครับ
ส่งบอลเข้าไปได้ดีมาก นี่แหละครับที่คุณต้องยกย่องว่ามันคือระดับโลกอย่างแท้จริง
ถ้าซัดเต็มข้อนี่คือเข้าจริง นี้ก็คือเปิดมาก็โหม่งเข้าไปเลยนะครับ
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับ
เขาตัวใหญ่นะครับ ก็เลยลูกโหม่งลูกกลางอากาศนี่ได้ดี ทำได้ดี เนี่ยครับ
อาร์เซนอลได้ประตูนำ
เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ส่งมาส่งทะลุ ปุ้มเข้าเลยครับ ลูกฟรีคิกเห็นไหมครับ
สามต่อหนึ่งครับน่าจะมีประตู
มันจะได้ตลอด อันนี้ลูกเปลี่ยนลูกชน ลูกชนเนี่ยก็ยังถูไถไปได้นะครับ แล้วซัดเต็มข้อ
อาครับทำได้ยังไงไอเสมอแล้วนะครับกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ออกมา
เกมแบบนี้แฟนบอลชอบเหลือเกินส่งเสียงเชียร์กันยกใหญ่
เนี่ยครับเปิดมา ตึ๊บเบียดไว้ ซัดเต็มข้อครับ
ไม่น่าแปลกใจนะครับ เซตบอลกันสวยมากและจบด้วยการยิงประตูที่ดีจริง
อีกลูกมาแล้วครับ ส่งออกมาหลุดเดี่ยวก็เรียบร้อยสิครับ
ยิงได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับได้ตามปกติ
อลิสไมเยอร์อีกแล้ว ค้างค้างแป๊บ เนี่ยครับ ก็เขาก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะครับ ตัวใหญ่สามารถชนได้เล่นลูกกลางอากาศได้
ดูนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดเป็นการประสานงานกันอย่างลงตัวแล้วก็หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงอย่างงดงาม
ยิงก็ยิงได้คมครับ นี่ครับหลุดเดี่ยวมา ก็ถือว่าวิ่งวิ่งเร็วอยู่นะครับ เนี่ยครับ ซัดเข้าใต้คาน ยิงยัดโกเลยครับ ตูม ครับ ก็จบจบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวนักเตะ อเล็กซ์ ไมเยอร์ นะครับ ก็เป็นนักเตะที่ถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวใหญ่เบียดชนได้ดี เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ก็แล้วก็แข็งด้วยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe ได้ที่ FIFA Online สาม Mutis นะครับ ก็ยังมีคลิปอื่นๆให้ดูอีก เดี๋ยวผมก็จะอัพเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผม ที่ได้เอามารีวิวนักเตะนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ